สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับสู่ IGNITE ปลุกไฟในตัวคุณวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ 12 เคล็ดลับ เพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีกนิดนึงมาเริ่มกันเลย คุณเคยรู้สึกเหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งอยู่บนวงล้อ ที่ไม่มีวันหยุด และยิ่งหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆไหม ถ้าใช่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหลายคนในปัจจุบันรู้สึกเครียด และหนักใจกับชีวิตประจำวันที่ดูเหมือนจะมีสิ่งที่ต้องทำไม่รู้จบ เมื่อมีเรื่องมากเกินไปในชีวิตมันอาจทำให้คุณรู้สึกชะงัก แทนที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เสร็จคุณอาจพยายามทำหลายอย่างพร้อมกันจนสุดท้ายไม่สำเร็จอะไรเลย ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเครียดและเศร้าใจ แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปด้วยการปรับมุมมองเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง และแก้ปัญหาง่ายๆ ภายในสภาพแวดล้อมคุณก็สามารถเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เบาลงได้ และนี่คือ 12 เคล็ดลับ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น 1. สร้างกิจวัตรประจำวัน ชีวิตที่ไร้ระเบียบอาจทำให้ทุกอย่างดูวุ่นวายลองสร้างกิจวัตรประจำวัน ทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือน และรายปีรู้ว่าคุณควรทำอะไรในเวลาใด จะช่วยลดความไม่แน่นอน และทำให้คุณไม่ลืมทำสิ่งที่สำคัญ เช่นเตรียมเสื้อผ้าไว้ล่วงหน้า ตั้งเครื่องชงกาแฟตรวจปฏิทินในตอนเช้า หรือมีวันศุกร์ประจำสำหรับนัดพบคู่รักก็ได้ กิจวัตรไม่จำเป็นต้องจำกัดชีวิต เสมอไปต้องมีพื้นที่สำหรับความบังเอิญ และความยืดหยุ่นด้วย 2. หาชุมชนของคุณ ชีวิตจะง่ายขึ้น และมีความหมายมากขึ้นเมื่อคุณได้แบ่งปันมันกับคนอื่นหา เพื่อนหรือกลุ่มคนที่เข้าใจ และสนับสนุนคุณไม่จำเป็นต้องเป็นครอบครัวเสมอไปเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานก็เป็นชุมชนได้สร้างเวลาสำหรับพบปะสังสรรค์อย่างมีความหมาย โดยเฉพาะเจอหน้ากันจริงๆ 3. ขอความช่วยเหลือ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหากคุณรู้สึกลำบากการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้อาจช่วยให้คุณเห็นปัญหาในมุมใหม่ หรือช่วยคุณระบายความเครียดบางครั้งแค่มีคนรับฟังก็พอแล้ว คุณยังสามารถเรียนรู้จากหนังสือวิดีโอ หรือปรึกษานักบำบัดก็ได้ 4. กำหนดสิ่งที่สำคัญในชีวิต priorities บางครั้งชีวิตประจำวันอาจรู้สึกเหมือนทำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมายลองหาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และเขียนไว้เพื่อเตือนใจคุณเช่นความสะอาดในบ้านหรือการดูแลสุขภาพระยะยาว 5. ตั้งเป้าหมาย goals เป้าหมายต่างจากสิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป้าหมายคือจุดที่คุณจะไปถึงเช่นถ้าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพ ก็ตั้งเป้าหมายในการออกกำลังกายประจำวันเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณไม่รู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน และไม่ล้มเลิกง่ายๆ 6. จัดระเบียบพื้นที่ของคุณ ห้องหรือโต๊ะที่สะอาดทำให้คุณคิดได้ชัดเจนขึ้น และลดความเครียดจัดปากกาเข้าที่ทิ้งกระดาษที่ไม่ใช้ และรวบรวมสายไฟให้เรียบร้อยสร้างพื้นที่สำหรับวางของจุกจิกไว้รวมกัน เพื่อไม่ให้กระจายไปทั่ว 7. ฝึกความกตัญญู gratitude การรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆ จะทำให้คุณมีมุมมองที่ดีขึ้นฝึกเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณวันละ3อย่างเช่นชาอุ่นๆหนังสือดีๆ หรือครอบครัวที่เข้าใจเขียนจดหมายขอบคุณ หรือพูดขอบคุณกับคนรอบข้างให้บ่อยขึ้น 8. ออกกำลังกายเป็นประจำ แม้ดูเหมือนเพิ่มภาระ แต่การออกกำลังกายช่วยให้คุณแข็งแรงสดชื่น และลดความเครียดได้ฮอร์โมนแห่งความสุขจะหลั่งออกมาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น วันละ 20-30 นาที ไม่ว่าจะเป็นการเดินปั่นจักรยาน หรือเข้ายิมก็ช่วยได้มาก 9. วางแผนมื้ออาหาร หลังจากวันที่เหนื่อยล้าการคิดว่าจะกินอะไรอาจทำให้เครียดวางแผนมื้อล่วงหน้า เพื่อไม่ต้องตัดสินใจซ้ำซากประหยัดเงิน และลดการพึ่งพาอาหารเดลิเวอรี่ เตรียมวัตถุดิบล่วงหน้าทำอาหารครั้งละมากๆ และแช่แข็งเก็บไว้ใช้ได้หลายวัน 10. ตั้งขอบเขต boundaries เรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ เช่นขอโทษนะฉันไม่สะดวกจริง ๆ หรือขอบคุณที่ชวนแต่ช่วงนี้ฉันยุ่งมากฝึกบอกคนรอบข้างถึงข้อจำกัดของคุณ และคุณจะสบายใจกับการปฏิเสธมากขึ้น 11. นอนให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ควรนอน 7-9 ชั่วโมงต่อคืนหากนอนไม่พอ จะทำให้คุณเครียดสมองเบลอ และเหนื่อยล้า จัดห้องนอนให้เย็นมืด และสงบฟังพอดแคสต์ผ่อนคลายด้วยโยคะ หรืออาบน้ำอุ่นก่อนนอนหลีกเลี่ยงหน้าจอ และพยายามนอนตื่นให้เป็นเวลา ยิ่งตื่นเช้าคุณยิ่งมีเวลาทำสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้น เพราะเป็นเวลาที่คนอื่นตื่น และธุรกิจต่างๆ เปิดทำการ 12. มอบหมายงาน Delegate อย่าทำทุกอย่างคนเดียวแบ่งงานให้ผู้อื่นตามความถนัด จะทำให้คุณมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งสำคัญมากขึ้นแบ่งงานในครอบครัว หรือที่ทำงานให้เหมาะสมกับทักษะของแต่ละคน ขอบคุณที่รับชม IGNITE ปลุกไฟในตัวคุณอย่าลืมกด Subscribe เพราะยังมีเนื้อหาสุดยอดอีกมากมายรอคุณอยู่